ลีลาพารีวิว วันนี้มายจะพาทุกคนไปกินร้านอาหารใต้รสมือแม่ สูตรเก่าแก่นานกว่า หกสิบห้า ปีที่ส่งตรงจากนครศรีธรรมราช กับร้านปากนัง อารีย์ ร้านนี้เขาตกแต่งร้านสไตล์คาเฟ่เก๋ๆชิคๆแบบไม่ซ้ำใครเลยทุกคน เริ่มด้วยข้าวยำคุณยายละมูลเมนูฮอตฮิตของร้านอลังการสุดไรสุด ซึ่งความพิเศษของเมนูนี้คือจะมีพี่พนักงานเนี่ยมาคลุกมายำประจำที่โต๊ะเลย คุณพี่สู้ๆเพราะหนูหิวแล้ว บอกเลยว่ารสชาติเนี่ยสมกับการรอคอย เพราะว่าอร่อยมากทั้งหอมมันเปรี้ยวแล้วก็ได้ feel สมุนไพรถูกใจไม้มากอะ่ะ นี่สินะอาหารใต้ที่จริงใจ ต่อมาข้าวผัดแกงไตปลาแห้ง จานนี้เนี่ยจัดจ้านเอาไปล้านคะแนนคือทำถึงเกิน เหมือนยกนครศรีธรรมราชมาอยู่ในปากเลย เค็มกำลังดีเผ็ดร้อนกำลังโดน กินเสร็จเนี่ยไม่ต้องตะโกนร่อยจังหู้เลยค่ะ อันนี้แกงเหลืองเนื้อกระพงยอดมะพร้าวไหลบัว จานนี้เนี่ยอร่อยชัวร์ใครไม่สั่งถือว่ามาไม่ถึง ส่วนใครที่ไม่ทานเผ็ดไม่แนะนำให้สั่งรวมกอและบ้านปากนังข้าวเหนียวขมิ้นหอม ผัดวุ้นเส้นทับทิมสยามกุ้งสับกระเทียมสองอันนี้เนี่ยดีงามพระรามแปดเก้าสิบมากๆ หรือจะเป็นใบเหลียงผัดไข่รสกลมกล่อมกำลังดี ตัวใบเหลียงเนี่ยนุ่มอ่อนอร่อยมาก ใครชอบอาหารใต้กด love กดไลค์แน่นอนไม่ confirm ร้านอยู่ปากซอยอารีห้าไม่มาไม่ได้แล้วไมค์และลิลาจะพาไปรีวิวร้านไหนอีกอย่าลืมติดตามนะ